ที่ท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้พามาเก็บบักเขือเทศครับ ไปไว้ใส่ตำบักหุ่งนะครับ เริ่มสุกหลายแล้วนะครับ คันเอาไว้โดนกว่านี้เดี๋ยวเพิ่นจะเน่าก่อนนะครับผม ดกขนาดนะครับ เต็ม เต็มต้นเลย ฝั่ง ฝั่งทางนี้ก็หลายนะครับ
เต็มต้น
ได้ให้เบิ่งหน่วยก่อนนะครับ หลายแฮง สิเก็บออกนะครับ มันเริ่มบ่ค่อยงามแล้วนะครับ ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้มันก็จะเน่านะครับ
สีแดง
เดี๋ยวมาเก็บออกนะครับ เก็บช่วยกันท่านว่า
แค่นี้
แม่นนั่นล่ะ เก็บออกช่วยกัน
หนีบออกเลยบ่ฮะ เอา
เอามีดตัดมาเนี่ย
นั่นนั่นมีดตัดอยู่หันกรรไกรหนีบนั่นมาให้อ้าย นี่นี่กรรไกรหนีบไหม
เห็นอยู่บ่
นี่ในกระถางนี่แนมแน่แม่ <laughs> แม่สีแล่นอย่างเดียวเลย ตัวอันตัวบ่ทันสุกก็บ่เก็บตัวลูกเก็บตัวสุก ตัวนี้ก็มันก็สิใหญ่ขึ้น
เก็บไปโลด
ถ้าเราเก็บหน่วยใหญ่
อายุใส
ม่วนนี่ก็สิ
อืม
นี่เด้สีแดงๆนั่น เห็นบ่สีแดงๆนั่นแหม
<laughs> โอ้ย ตานั่นเนาะ
<laughs> เออ ให้อ้ายมาหนีบเอาเลย
หนีบออกเบิดพวงเลยเนาะ
อืมหนีบออกเบิดพวงเลย
มานี่ ดูนะ เดี๋ยว
นี่เห็นบ่ มันสีเน่าเลยแต่เราบ่เก็บ
มันเริ่ม ช้ำเริ่มดำแล้ว
อืม
เบิ่งเบิ่ง
พอว่า
เอาถือตัวนี้ไว้
พอว่าบ่เก็บดอก พอว่า อยากกินก็จังมาเก็บเอา เพราะว่า มันบ่แม่นแล้วมันเน่า
พี่ โอ้ย
นี่โอ้ ยงามพี่น้อง
ถือไว้ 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 อย่าวางไว้ถือไว้
กินบำรุงผิวพรรณดี
พู้นน่ะ
อืม นี่
งามขนาด
เออ เก็บแบบบ่คือชาวบ้านเขาดอกตัดเอาเลย
เก็บเอาก็ได้ว่ามีมีดว่ามีมีดอีนี่
เออให้อ้ายตัดเอา ให้อ้ายตัดเอา อยากเก็บนำได้เดียวนี่ <laughs> งามแฮง
ถือ ถือไว้ดีๆ
ถือ น้องเป็นคนถืออ้ายเป็นคนตัดตัว
เอา
แต่เดี๋ยวเขาตัดหนักเหรอ
เออ เออ เก็บเบิ่งออกเบิ่งต้นหนึ่งมันสิได้หลายปานใดขนาดเราเก็บออกเรื่อยๆอยู่เดะ
มาเก็บกินเรื่อยๆอยู่บ่
อืม นี่เด็กก็เห็นแต่ห้อยนี่
มันเป็นสีน้ำเนา
ไผก็บ่บิดขวนเออ
เป็นสีเนาเนามันสีเนาเหรอ
ต้น
เอานี่เอาไว้โลด
อืมต้นนั้นเอาไว้ก่อน
ต้นนี้
เอาตัวสุกแห้งๆออก
เอาเอาต้นนี้สู้ออกก่อนต้นนั้น
อา
ต้นนี้นี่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 ต้นนี้เป็นสีแดง
อืม
นี่
ตัวใด
มันสีแก่นี่
ฮู้ว่าสีแดงอยู่บ่นั่น
หา
<laughs>
ว่าต้องคือออก
เออ
เขียนหนังสือก็เขียนเป็นแต่เลขสี่
เออ อืม โอ้งาม
โอ้สิได้เต็มกระตานะ
อืมมีพี่น้องเขาคอมเมนต์ว่าปลูกบ่เป็นว่าซั่นลางคน ปลูกมันอันนี้ขึ้นมายอดมันก็กูดเข้ากูดเข้า ก็บ่ได้กิน อันนี้ เฮากะไว้ หว่านในมันใส่กระตาใส่เข่งไว้นะพี่น้อง บ่ยอมเลยไปหามีดตัดมาตัดนำแล้ว
เพิ่นอยากตัดนำ
<laughs> เพิ่นอยากตัดนำ <laughs> คนอ้วนอยากซอยดีเด้เอาหน่วยแดงๆมันเด้อ
นี่
เออ
เพิ่นอยากตัดนำ
อืม
บ่ทันน่ะเบิดแล้วบัดนี้
อืม
เบิดแล้ว
เออ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้มันสิเน่าบ่
บ่บ่บ่เน่า ถ้าใส่ตู้ไว้บ่เน่าได้นี่ เบิ่งท่านว่าถือเบิ่งแม่สิถ่ายรูป เอาลงต่ำๆเออ อ่าหนึ่งสองสาม อืม ท่านว่าฝ้าวหน้าบ้านเด้อแม่สิให้อ้ายพาอ้ายไปเก็บอันไปตัดเอาแหนงหน่อไม้ออก ใส่เลื่อยหน่อยตัดกล้วยบางหันนะลูก
อืมมันขาดออกแล้ว
จัก
บ่
แหนงมันเอานี่ตัดก็ได้
บ่ แหนงมันใหญ่เติบเด้
เดี๋ยวฟังละ
เออท่านว่าฝ้าวหน้าบ้านเด้อ ตัดแหนงหน่อไม้ออกมาไว้นำก่อนพี่น้อง
เอาตัวนี้ก็ตัดได้อยู่
บ่ หาแนวมาตัดเด้อลูกเด้อ บักเขือเหลืองก็หลายหลายแหละ เดี๋ยวก็มีผู้มาซื้อ ผู้เพิ่นมักกินบักเขือเหลือง เขือคืนเหลือง
บ่เห็นเลื่อย
เออบ่เห็นก็เอากรรไกรหนีบก็ได้ดอกมันแหนงมันซื่อๆ ทยอยเก็บ ออกเรื่อยๆ ผลผลิตเรา บักฮุ่งสุกต้นนี่ หล่นถิ่มซื่อๆได้นี่ มันสูงเอาบ่ถึง หล่นลงมาก็ให้มันเกิดอยู่นี่แหละเป็นปุ๋ย
มันคือเป็นแนวนี้วะ
อืม
เป็นอันนี้ไหม
หืม มันเป็นเพลี้ยเดี๋ยวแม่สิมาสุมไฟใส่ยามกลางคืนค่ำๆ เอาเตามาดังไฟให้มันอูดขึ้นควนขึ้นนะ
ตัดออกเลยมัน
นี่พี่น้องมันเป็นเพลี้ยเออ ตัดออกแหนงนั่นก็ตัดจำไปโลด
ต้นนี้ดิ
ตัวนี้ก็ตัดติมันเป็นแหนงซื่อๆมันบ่แม่นหน่อมัน เป็นเพลี้ย เบิ่งมันย่อยลง เหนียวเบิดเอาโลดยางมัน มื้อแลงสิมาพามาสุมไฟไล่เพลี้ย หือ
พูดเพิ่นยังสิมานำอีกอยู่
ลูกค้ามาบ่จักมาเอิ้น
จ้ะ
ต้องแต่งออกเรื่อยเรื่อยบ่ซั้นมันอันนั้น
ไม่ได้ลูกค้ามา
บ่ลูกค้ามาหาเอาอ้าย อ้ายให้อ้ายพาเบิ่งสวนต่อแล้วก็ปิดคลิปเด้อ แม่ไปขายของก่อน
เดี๋ยวแล้วนั่น
ไปอ้ายออกไปขายของน่ะ ได้แหนงหน่อไม้ไปแกง <laughs> เอามาหยังอะถุงมือ ไปเฝ้าหน้าบ้าน ไป ขายของ
ขายของ
อืม บักหุ่งต้นนี้จุขี้ดินเลยพี่น้องนี่ ถ้าเป็นแนวนี้มันก็สิเก็บกินง่ายอยู่ คิดฮอดพี่น้องเราทางเมืองนอกว่าซั้นบ่มีแนวสิกิน ตำบักหุ่งมันบักหุ่งมันแพง บ่แม่นว่าบ่มีแนวสิกินเด้อพี่น้อง เห็นลงคลิป บักหุ่งเพิ่นว่าส่งมาทางเมืองนอกแหน่เพิ่นว่า ทางบ้านเราก็บ่อึดก็บ่อยาก ทางไกลก็บ่มีต้นมันก็เห็นแล้วก็อยาก ออกหน่วยต้นเอ็นเต้นอยู่จ้ะ พายุมาปีหกสามว่าหั้นนี่แหละ มันโค่นพี่น้องมันดกหลาย โค่นแล้วก็ต้นเดียวมันแตกขึ้นใหม่จ้ะนี่ นี่เป็นหน่วยอีกแล้ว งาม่วนนี่ต้องลิทิ้ง หมู่ที่บ่สมบูรณ์ เอาไว้งาที่สมบูรณ์สองงาน เบิ่งมันสิรอดบ่ ปกติก็เอาไว้งาเดียวก็พอจ้ะพี่น้อง เสียดายมัน มันสมบูรณ์ดีอยู่ ออกดอกแล้ว หลังบ้านเพิ่นก็เฮ็ดสวน สวนน้องเพิ่นปลูกบักถั่ว คลิปนี้ก็พามาเก็บบักเขือส้มจ้ะ ไปใส่ตู้ไว้พี่น้องมันเน่า พ่อใหญ่ใส่ว่าบ่ต้องเก็บก็ได้ดอกแล้ววะ เอาไว้ให้มันสุกจั่งค่อยอันนี้ จั่งค่อยอันเก็บ ยามมีหยังใส่ก็จั่งค่อยเก็บแล้ววะ มันสดดี มัน มันบ่แม่นแล้วมันเน่าจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ วนเวียนอยู่แต่ในสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า